สวัสดีครับ พบกับผมนะครับช่อง YouTube ชาไก่แจ้นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็ จะพามาอัปเดตและพามาเดินชมภายในฟาร์ม ชาไก่แจ้กันนะครับ เป็นฟาร์มเล็กๆช่องเล็กๆครับฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ชาไก่แจ้นะครับ หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องในระหว่างทำคลิปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า นะครับ ก็อาจจะพูดอะไรตกผิดตกไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มีสิ่งใดไม่เข้าใจนะครับ สิ่งไหนไม่เข้าใจก็ สอบถามหรือคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ หรือจะมีอะไรติชมหรือ อะไรแนะนำยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมภายในฟาร์ม เล็กๆนะครับ จะเรียกว่าฟาร์มก็ได้ไม่เรียกไม่เรียกฟาร์มก็ได้นะครับ ที่นี่นะครับ แต่ว่าถ้าเราก็ กำลังเริ่มทำให้เป็นระบบฟาร์มนะครับคือแต่ว่า จะเป็นฟาร์มแบบบ้านๆนะครับ จะเป็น เลี้ยงแบบธรรมชาติบ้านๆนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นสีขาวมงคลนะครับ เป็นไก่สีขาวมงคลนะครับ ขาสั้นต่อผู้เมียนะครับ นี่ครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่ครับ เริ่มไข่แล้วครับสองฟองนะครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ในเล้าในเล้าไก่นี่มันมืดนะครับ กลางวันก็ จะถ่ายคลิปนะครับ ก็ วันนี้ว่างนะครับ ก็ว่างครึ่งวันนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่าร้อนมากเลยเข้า นะครับ เราเลยต้องเปิด น้ำนะครับ เปิดน้ำเพื่อ ระบายความเย็นด้านบนหลังคานะครับ ด้านบนหลังคานะครับ ให้ไก่ อากาศเย็นบ้างนะครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวไปดู กรงต่อไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีเบญจรงค์นะครับ นี่ก็เป็นเบญจรงค์นะครับ ขาสั้นต่อนะครับ เป็นไก่ขาสั้นนะครับ นี่ก็เริ่มไข่นะครับ ไข่ไปหกฟองแล้วนะครับนี่ครับ นี่จะเป็นปลาเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีกระแดงนะครับ อันนั้นได้ลูกคอกแรกนะครับที่เอามาจาก ลพบุรีนะครับก็ได้คอกแรกนะครับก็ ค่อนข้างจะดูเป็นขากลางนะครับพ่อแม่ขาสั้นแต่ได้ลูกขากลางนะครับ นี่ครับ ตัวเมียขาสั้นตัวผู้ขากลางนะครับอันนี้ครับ อันนั้นตัวผู้จะสั้นไปกลางนะครับ นะครับ นี่ครับ ลูกมันนะครับ ก็ได้สองตัวนะครับเราก็ยังเก็บไว้ก่อนครับเก็บไว้ทำพันธุ์ก่อนครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ อันนี้ลูกอีกสามตัวนั้นแยกมาให้ แม่ที่เอาขึ้นเพาะนะครับที่เพิ่ง ขึ้นเพาะด้านบนกรงนะครับนี่ครับเราก็แยกออกมา ให้แม่นี่เลี้ยงแม่เดียวนะครับ นี่ครับที่เห็นตัวใหญ่นะครับ สองตัวแล้วก็ มีตัวนี้อีกตัวครับ น่าจะได้ตัวผู้หมดครับสามตัวนะครับ ส่วนคอกนี้ก็จะเล็กครับสามตัวนี้นะครับ นะครับสีขาวเหมือนกันนะครับ ก็ อันนี้ได้คอกละสามตัวนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปดูด้านนู้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีเบญจรงค์นะครับ นะครับเบญจรงค์กับป่าเหลืองครับปนกันอยู่นะครับ นะครับ นะครับป่าเหลืองจะออกคอแดงๆนะครับ ส่วนเบญจรงค์นี้จะสีนี่ครับ จะแยกไปกันง่ายนะครับเบญจรงค์กับ ป่าเหลืองนะครับ อันนี้มีทั้งหมด เก้าตัวนะครับ เบนสี่ เบนสี่แล้วก็ ป่าเหลืองห้านะครับ ก็ได้เบนสี่ป่าเหลืองห้าครับเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันบ้างนะครับ นะครับที่ทำทำไม่ใช่อะไรครับคือ การเป็ดนะครับออกมานะครับ นะครับด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านพ่อพันธุ์นะครับ นะครับ ด้านพ่อพันธุ์นะครับ ที่ฟาร์มอันนี้จะเป็นสีทองหางดำนะครับ ขอให้ครับถ่ายเย็นไปหน่อยนะครับก็ช่วงกลางวันร้อนมากนะครับ นะครับยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ นี่คือสีขาวมงคลนะครับ พ่อพันธุ์ ดั้งเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น เจ้าทิฟฟี่นะวันนี้ครับ ใครที่เคยดูคลิปเก่าๆนะครับจะรู้ว่าเจ้าทิฟฟี่คือไก่ตัวไหนครับ คือเป็นไก่ป่วยนะครับสีเบญจรงค์นะครับเป็นไก่ป่วยผมใช้ทิฟฟี่รักษาจนหายนะครับ จึงตั้งชื่อเจ้าทิฟฟี่นะครับรอดเพราะทิฟฟี่นะครับ อาการแกดูเหมือนจะไม่รอดนะครับ ก็ใช้ทิฟฟี่รักษาจนหายดีนะครับ นี่จะเป็นสีขาวมงคลอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นคู่เกิดกับตัวด้านบนนู้นนะครับ คู่เกิดกับตัวด้านบนนะครับ อันนี้จะเป็นสีทองหางดำนะครับ สีทองหางดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นป่าเหลืองขาสั้นต่อนะครับตัวนี้ขาสั้นนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube ชาไก่แจ้ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็ รักษาสุขภาพนะครับ ดื่มน้ำให้มากๆนะครับ อย่ากินน้ำจนเย็นมากจนเกินไปนะครับ นะครับ ด้วยความห่วงใยจากช่อง YouTube ชาไก่แจ้นะครับ ขอรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง YouTube ชาไก่แจ้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้อาจมีสิ่งใดผิดแต่ ขาดตกบกพร่องพูดจาผิดพลาดประการใดนะครับ หรือใช้คำไม่สุภาพยังไงนะครับ ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ